นอนกับเมียแต่หัวค่ำยังไม่ได้นอนสักทีไปนอนที่แรกก็สึกมา นอนลูกก็มีนู่นมีนี่ปัญหาเยอะเหลือเกิน
จะนอนกับเมียก็มัวแต่ลำมัวจะร้องจะลำ มัวแต่ล่าช้าก็ไม่ได้ทำเลยแล้วดูดิปั้นคนก็ไม่ได้ดูหน้าดูหลังไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้า
อะไร ทำไม
ไอ้คนอยู่มาตั้งนานเสือกไม่ปั้น
โอ้โห พระราชาพระนาหวาน
เดี๋ยวมึงจะให้กูปั้นมึงเป็นรูปอะไรเนี่ย
ปั้นดินให้เป็นโคลนไง
เฮ้ยไม่ได้ปั้นดิ
มีอะไร
บาบาทไอ้มังลายตอนเนี้ย แอบได้เสียกับน้องสะใภ้ของพระองค์ แล้วสั่งฆ่า น้องชายของพระองค์ไม่พอแต่ฆ่าราชครูมันทำร้ายผมฉันมันบอกมันจะเปลี่ยนป้ายคณะเป็นน้องไอ้อนันต์
โอ้โห เดี๋ยวตายแล้วพูดเล่นหรือพูดจริงเนี่ย
พูดจริงไม่เชื่อถามแม่ก็เป็นพยานได้
มันทำอะไรบ้าง
มันทำโอ้โหมันทำร้ายผมฉันตีผมฉัน
ยอมไม่ได้แล้ว
ทำร้ายมึง
ทำร้ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันบอกว่าพรุ่งนี้คืนสุดท้ายมันจะเปลี่ยนจากนพรัตน์ไม้หอม
โอ้โห
เป็นพระเอกคนใหม่ไอ้อนันต์
ไอ้มังลาย
เปิดไหมเปิดไหม
ไอ้อนันต์
เปิดไหม
วันนี้มึงกับกูเจอดีกัน
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย ยอมไม่ได้
ทายแม่นมาก
เดี๋ยวกูเปิดดูดาวเลย
ทายแม่นมาก
กูบอกแล้ว
พรุ่งนี้ขอสามตัวตรงๆนะ
เดี๋ยวไป
น้ำตา ต้องหยด รถพระบาทมาเรียง ไอ้ชาติกระบฏ
มันด่าเยอะเลย
ต้องก้มหน้า น้ำตาหยด มันสุดจะอด จะกลั้น
มันด่าเยอะมันด่าเยอะ
พระเอกผิวดำ มึงทำได้ไง
ไอ้
จะฆ่า ไอ้เมืองโอ่ง
ราชบุรี
นพรัตน์ จะออกโรง
เจอลบใส่น้อย
ชีวิตมึงคงจะสั่น ในเมื่อมึงกล้า หยามกู ต้องผ่าดูใจกัน
ช้าก่อนพระเจ้าค่ะ เรา หยุดก่อน
ห้ามทำไมเลยคุณราชครู
มานั่งเลย
อะไร
โมโหแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยลืมตัวทำไมเนี่ย
เขาทำอย่างนี้
นั่งก่อน
ราชครู
เก้าของฉันเนี่ยก็น่าจะครู อาต้องนั่งมาก่อนนั่งก่อน นั่งฟังก่อน
นี่กูเจ้าเลยเนี่ย
แล้วเป็นไอ้หลอนมันก็ไม่แค่นะ
เฮ้ย
อย่าไปฆ่ามัน
นั่งสิ นี่จะไม่หยุดจะได้ตีเลยเนี่ย นั่งฟังก่อน
นี่ถามจริงเนี่ย
อะไร
เป็นลูกน้องหรือเป็นพ่อมันแน่เนี่ย
ราชครูพระองค์พระเจ้าค่ะขออภัยด้วยก้าหม่อมฉันเห็นว่าถ้าไปกันแบบนี้พวกไอ้มังลายรู้เข้ามันก็ต่อสู้กับเราได้สู้เราปลอมตัวไปหาวิธีที่แยบยลปลอมตัวไปให้ใกล้ชิดตัวมันที่สุดแล้วเตะหัวมันเลยก็ยังได้
ไม่พูด อาบาทถ้าเราจะพูดมีเหตุผล
ราชครู
กูมีเหตุผลนะ
ข้าเชื่อราชครูตั้งแต่ทีแรก
เชื่อดิ
เหตุการณ์ก็คงจะไม่เกิดขึ้นแบบนี้หรอก ไอ้มังลายมันเก่ง เราไปกันยกทีมก็สู้มันไม่ได้
สู้ไม่ได้
ได้หรอก
มันเด็กมันวัยรุ่น
ไปบ้านมันด้วยราชบุรีไหมเด็ก
เราต้องปลอมตัวเข้าไป
ปลอมตัว ไป
ปลอมเป็นอะไรวะเนี่ย
มองเป็นกระสือไม่จะหัวกระไส้
เฮ้ยมึงจะบ้าเหรอมึงจะถอดไส้อะไรออกอ่ะ
ไปปลอมตัวข้างหน้า
ไป
ไล่ล่าไอ้มังลาย ไป